มาดูนะครับที่เป็น Happy Friday จริงๆกันบ้างวันนี้นะครับไปดูสีสันนะครับแม่ค้าขายน้ำสาวประเภทสองลีลาเด็ดนะฮะบาดใจทีเดียวนะครับเดินแบบขายน้ำกลางสี่แยกในเมืองสงขลานะครับแคทวอล์กโพสท่าเหมือนกับนางแบบมืออาชีพนะครับคนชอบนะฮะนี่ตามสไตล์ของเราเราท่านๆเลยทีเดียวยอดขายเพิ่มขึ้นจากเดิมวันละสิบแก้วเป็นวันละห้าสิบแก้วนะครับแม่นะครับไปดูกันเลยนะฮะท่านผู้ชมครับก็มีแม่ค้านะฮะที่เป็นสาวประเภทสองขายน้ำคนหนึ่งนะฮะนี่ดูสิ นะฮะมีลีลานะครับท่าเดินในการขายน้ำที่เด็ดขาดบาดใจโอ้โหสุดยอดจริงๆเพราะท่วงท่าเหมือนกับการเดินแบบของนางแบบมืออาชีพที่อยู่บนแคทวอล์กกันเลยทีเดียวซื้อไหมนะฮะ แล้วก็กลายเป็นกระแสในโซเชียลที่มีการถ่ายภาพถ่ายคลิปโพสต์มีการแชร์ต่อๆกันไปเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับโดยแม่ค้าขายน้ำคนนี้เดินแบบขายน้ำอยู่บริเวณสี่แยกนะครับโรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานั่นเองโอ้โหนะครับสวยงามล่าสุดผู้สื่อข่าวก็ได้ลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้แล้วก็ไปดูบรรยากาศการเดินแบบขายน้ำของแม่ค้าคนนี้นะฮะมาฝากท่านผู้ชมครับโดยเธอคนนี้มีชื่อว่านายกิติภูมิบุญช่วยอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วครับหรือว่าไดนะครับซึ่งเป็นสาวประเภทสองโดยเป็นลูกจ้างที่ร้าน เอ็ม คิว Coffee นะฮะนี่ตัวจริงก็สวยเนาะ ที่อยู่บริเวณสี่แยกนะครับที่เดินแบบขายน้ำอยู่นั่นเองนะฮะก็นายกิติภูมิหรือไดก็ได้เล่าถึงที่มาที่ไปของการเดินแบบขายน้ำว่าช่วงแรกก็เดินขายน้ำบริเวณสี่แยกเหมือนกับคนขายน้ำปกติทั่วๆไปแต่ปรากฏว่าเอ๊ะ ทำไมถึงขายไม่ค่อยดีนะฮะจึงหาไอเดียวิธีการขายน้ำที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับประกอบกับตัวเองก็ชอบเดินแบบอยู่แล้วสนุกดีนะฮะแล้วก็สวยดีจึงใช้วิธีเดินขายน้ำด้วยการเดินแบบเหมือนกับนางแบบเดินบนแคทวอล์กล่ะครับช่วงที่รถไปติดไฟแดงก็ยืนโพสท่าสวยๆให้ดูอีกด้วยนะครับได้ถ่ายรูปเป็นสีสันได้มีรอยยิ้มกันนี่นะฮะโอ้โหนะฮะแคทวอล์กก็ยังอายเลยทีเดียวนะครับท่วงท่านะครับ <laughs> ย้ายไปย้ายมาของแม่นางนะครับแล้วก็ปรากฏว่าได้ผลจริงๆด้วยนะฮะเพราะกลายเป็นจุดสนใจแล้วก็ได้รอยยิ้มหลายคนก็ชอบนะฮะแล้วก็ทำให้ยอดขายน้ำนั้นเพิ่มขึ้นจากปกตินะครับจากเดิมวันละสิบแก้วตอนนี้เพิ่มขึ้นวันละห้าสิบแก้วนะครับก็ได้ลองเดินแบบขายน้ำมาแล้วสองอาทิตย์โอ้โหนี่แหละครับสุดยอดจริงๆเลยฮะเดินสวยจริงๆเลยนะฮะโอ้โหเขามีกระดูกไหมเนี่ยนะฮะแล้วเนี่ยอย่างโพสท่านะครับอ่านะครับด้วยนะฮะก็ทำให้บรรยากาศที่ร้อนๆนี่โอ้คลายลงไปเยอะเลยทีเดียวนะครับได้รอยยิ้มแหมนะฮะเป็นอะไรที่ดีทีเดียวซึ่ง น่ารักมากๆเลยนะฮะคุณกิติภูมิเองนะครับหรือน้องใดเองบอกว่าไม่อายนะครับแล้วก็ก็กล้าที่จะทำนะฮะแม้ว่าบางคนอาจจะเอ๊ะมองดูแปลกๆนะครับเพราะก่อนหน้านี้ขณะที่เดินขายน้ำอยู่ก็มีเหมือนกันนะครับเคยมีคนขับรถจักรยานยนต์มาถ่มน้ำลายใส่ก็มีแต่ว่าตัวเองก็ไม่ได้คิดอะไรนะฮะเพราะว่าทำในสิ่งที่รักแล้วก็เป็นอาชีพของตัวเองแล้วก็อยากที่จะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรนะครับหรือว่าเพศใดทุกคนก็เท่าเทียมกันนะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยทีเดียวนะครับเป็นตัวอย่างของการที่ว่าทำงานโดยสุจริตแต่ว่าระแวดระวังหน่อยแล้วกันนะฮะที่ในส่วนของสี่แยกนะฮะเพราะว่านะฮะรถราก็เยอะอยู่ทีเดียวนะครับบริเวณนั้นเป็นสี่แยกที่รถเยอะจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะฮะเอ่อเขาเรียกว่าทิศไหนก็แล้วแต่นะครับตรงนั้นเป็นเอ่ออะไรที่ชุมนุมรถเลยทีเดียวนะฮะก็ สำหรับท่านผู้ชมนะฮะที่มีความระแวดระวังดีอยู่แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไปอุดหนุนน้องใดแล้วก็ เอ็ม คิว Coffee ด้วยกันแล้วกันนะฮะเพราะเขาเองก็เรียกได้ว่าร่วมแรงร่วมใจกันทำมาหากินตอนนี้ต้องช่วยเหลือกันอย่างที่เรียนให้ทราบนะฮะเพราะว่านะครับให้สถานการณ์เศรษฐกิจดีขึ้นอีกสักระยะหนึ่งนะฮะตอนนี้นะครับนะฮะก็จะมีนะครับหลากหลายประเด็นที่จำเป็นที่ต้องพัฒนาก้าวไปนะครับพร้อมๆกันเลยทีเดียวนะครับเศรษฐกิจให้ดีขึ้นสุขภาพก็จะได้ดีขึ้นนะครับจำนวนนะครับครอบครัวหรือจำนวนเด็กนะครับก็จะได้เพิ่มมากขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งนะฮะก็ทำให้เป็นพลังของชาติต่อๆไปนะครับอันนี้ก็ลองร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะฮะเห็นด้วยนะฮะในส่วนของการทำงานอย่างสุจริตแล้วก็ทำงานอย่างดีที่สุดหานะครับสิ่งที่เป็นสีสันมานะครับก็ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นจริงๆด้วยนะครับอันนี้ยังไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวนะฮะก็ ใครใครที่อยากเห็นตัวจริงนะฮะคงจะต้องไปที่นะฮะสี่แยกนะครับตรงนั้นนะฮะที่ว่าเลี้ยวเข้าไปก้าวเซ้งนะครับที่หน้าโรงพยาบาลประสาทเราเรียกกันว่าอย่างนั้นนะฮะนี่ขนาดหน้าร้านก็ยังยืนโพสขนาดนี้นะครับแต่ว่าที่สำคัญกาแฟคงจะน่าอร่อยด้วยนะฮะมีทั้งรสสตรอเบอรี่มีหลากหลายรสเลยทีเดียวนะครับหุ่นดีดีเห็นไหมครับนะฮะเดินขายสวยสดงดงามทีเดียวนะครับพอรถจอดที่นั่นจะจอดนานนะครับสี่แยกนี้จะจอดนานมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีสี่มุมสี่จุดเลยทีเดียวที่ต้องปล่อยนะครับปล่อยก็ระยะเยอะๆเลยทีเดียวนะฮะเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็เป็นสีสันถือว่าตรงเกาะกลางถนนนี้เป็นนะฮะพรมแดงแคทวอล์กก็แล้วกันนะฮะนะครับก็ทำให้ตัวเองได้ทำในสิ่งที่ชอบแล้วก็ทำให้คนอื่นได้มองเห็นด้วยนะฮะแต่ คิดว่ารถคงจะ <laughs> ไม่มัวแต่มองนางแบบนะครับจนลืมความปลอดภัยนะครับอ่าอันนี้นะฮะก็เป็นอะไรที่นะฮะนำเป็น รอยยิ้มเชื่อว่าทุกๆคนที่ได้ดูนะแหมยังอยากดูอีกเลยทีเดียวนะครับนะฮะไปดูด้วยตาของตัวเองก็ยังได้เลยทีเดียวนะครับสงขลาอยู่ใกล้นี้เองนะฮะอุดหนุนการทำงานซึ่งกันและกันตอนนี้ก็ทุกคนก็ดิ้นรนอย่างเต็มที่นะครับก็ถ้าตรงไหนเราช่วยได้เราก็ช่วยนะครับเพราะเขาทำงานด้วยความสุจริตใจนะฮะดีใจที่ไม่มีการจับกุมการขายแบบนี้นะฮะที่บริเวณสี่แยกซึ่งถ้าสักพักหนึ่งเศรษฐกิจดีขึ้นเนี่ยนะฮะก็คงต้องหนุนไปทำนะครับกิจกรรมอย่างอื่นเพราะว่านี้อาจจะทำให้เกิดเรียกได้ว่าปัญหาในส่วนของทั้งความสะอาดทั้งในส่วนของนะฮะระเบียบวินัยในการใช้รถใช้ถนนด้วยเช่นเดียวกันนะฮะอ่ะช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปนะครับเป็นสีสันของ Happy Friday นำมาฝากนะขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับ